อย่ามายุ่งกับลูกฉัน ลูกฉันจะจัดการเองได้ แต่ว่าก็เหมือนกันเธอก็ไปห้ามผัวเธออย่ามาวุ่นวายอย่ามาโทรหรืออะไรกับลูกฉันเด็ดขาด
แต่จริงๆแค่ว่าลูกสาวแม่เนี่ยตัวดีนะคะ คงได้เงินเยอะใช่ไหมคะ
หลังมีคลิปเสียงที่บันทึกการพูดคุยผ่านโทรศัพท์ซึ่งหลายคนลงความเห็นว่าน้ำเสียงจังหวะการพูดตลอดจนสำเนียงคล้ายกับเมียหลวงลวงสังหารธัญญาธัญเรศโต้ตอบอย่างเผ็ดร้อนกับคนเสียงคล้ายคุณแม่ของนางเอกส่าหรีลี้รักพิงกี้สาวิกาหลุดออกมาว่อนเน็ตซึ่งยังไม่มีใครคอนเฟิร์มว่าเป็นเสียงของทั้งคู่จริงหรือไม่ล่าสุด NineEntertain ก็บุกไปสัมภาษณ์ธัญญาถึงกองถ่ายละครแรงเงาว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรแต่เจ้าตัวขอรูดซิปปากบอกแต่เพียงว่าจะเปิดใจกับสื่อมวลชนทุกสำนักพร้อมกันทีเดียวค่ะ
ก็เดี๋ยวไว้รอคุยทีเดียวเลยดีกว่าเนาะรอเวลาอีกแป๊บหนึ่ง
จะมีการแถลงข่าว
ไม่แถลงอะค่ะก็คือเดี๋ยวรอเพราะเข้าใจว่าสื่อก็คงอยากที่จะสัมภาษณ์อะค่ะก็คือเดี๋ยวรอให้ทุกคนมาพร้อมกันแล้วเดี๋ยวพูดทีเดียวดีกว่า ซีเรียสไหมเหรอคะ ก็เฉยๆมากกว่ามั้ง <laughs> ค่ะโอเคค่ะค่ะ
ขณะที่คุณแม่ของพิงกี้สาวิกาก็ยอมรับกับนายตะเทนทางโทรศัพท์ว่าคู่กรณีโทรมาหาจริงเมื่อ 2-3 วันก่อนแต่ไม่อยากเอ่ยถึงอีกเพราะอยากให้เรื่องจบลงแค่นี้เพื่อให้ลูกสาวของตนได้ทำงานตามปกติต่อไปค่ะ